อุ้ยทุกคนดูนั่นดิแม่นั่งอยู่สวนสาธารณะมีรถเข็นเด็กด้วยอ้าวมีรถเก๋งมารับแล้วแม่ก็กระโดดขึ้นรถไปเลยอ่ะทิ้งลูกไว้ในรถเข็นได้ไงอ่ะลูกก็ไม่รู้เรื่องนะตาแป๋วหัวเราะเฉยเลยอ่ะมีแมวผู้หญิงเดินผ่านมา ก็มองเห็นเด็กกำลังลงจากรถเข็นมาเดินเล่นนะไม่รู้เรื่องอะไรอ่ะก็เลยมองหาแม่ไปไหนวะเนี่ยก็เลยรีบวิ่งใหญ่นะวิ่งมาก็เออมากอดมาอุ้มรู้สึกถูกชะตา ก็เลยเออเอากลับบ้านด้วยเลยเอาไปไหนอ่ะพาไปซื้อนมก่อนอันดับแรกไปซื้อนมกับวัวเนาะซื้อนมเสร็จทำอะไรอ่ะพาไปซูเปอร์มาร์เก็ตไปช้อปปิ้งของกินของใช้เนาะกลับมาถึงก็ให้กินนมใหญ่เลยเออตัวเองก็ทำกับข้าวไปมีเพื่อนแล้วนะทีนี้ถึงเวลานอนก็ให้หลับให้นอนอย่างดีอ่ะดูดิเออ แล้วก็พาไปทำไงอุ้ยออกกำลังกายก็ออกด้วยกันดูเจ้าแมวเหมียวอยู่กับใครก็ทำตัวเหมือนคนนั้นนะดูดิพาไปว่ายน้ำด้วยเออมีความสุขจังเลยอ่ะ ถึงเวลาเรียนก็ให้เรียนหนังสือให้อ่านให้เขียนนะออกกำลังกายไปวิ่งก็ไปวิ่งด้วยกันโหเจ้าเหมียวก็เลยกลายเป็นมีเพื่อนเลยเนาะเลี้ยงอ่ะเออโตขึ้นเรื่อยๆแล้วเวลาไปกินไปเที่ยวช้อปปิ้งก็ไปด้วยกันมีอย่างมีความสุขอ่ะพอถึงวันแม่โอ้โหเขียนคำว่ารักแม่ให้ดูดิเจ้าเหมียวที่เก็บมาเลี้ยงเลยซึ้งใจใหญ่เลยอ่ะกอดกันใหญ่เลยดีนะโดนทิ้งแต่ยังมาเจอคนดีๆอ่ะ